คุณรู้ไหมครับ ว่าท่ามกลางเด็กๆเหล่านี้ พวกเขาแต่ละคนทำอะไรบ้างในแต่ละวัน บางคนตื่นมาทำงานช่วยพ่อแม่ตั้งแต่เช้ามืด บางคนจูงคนแก่ข้ามถนน บางคนเป็นจิตอาสา บางคนเก็บของหายแล้วส่งคืนเจ้าของ แต่ก็มีแค่ไม่กี่คนที่ได้รับการยกย่องชมเชย
สำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาคนดี
สำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาคนดี
ได้แก่นางสาวสุทธินีสุขถาวร
ได้แก่นางสาวสุทธินีสุขถาวร
ยินดีด้วยนะ
โจอี้ ภูวศิษฐ์ตั่วหนิ เล่นพิณให้ฟ้อนใส่จักบาทแหน่นา บ่ได้ฟ้อนโดนแล้ว
ทันละเป็นเพลงอยู่
เป็นอิหยัง
เขาบ่รู้ว่าคนเราต้องเฮ็ดความดีส่ำใด ครูเพิ่นจั่งสิแนมเห็น มื้อนี้หมู่เขาได้รับทุนการศึกษาคนดี เขาบ่เห็นมันได้เฮ็ดหยังซ้ำ ลางคาบมันก็โดดเรียน เขาบ่อยากเฮ็ดความดีแล้วล่ะ
นี่โจ กำลังเล่นลายลมพัดพร้าวอยู่บ่หนิ คิดฮอดตอนเป็นนางรำเดะ เขาก็เคยฟ้อนใส่ลายลมพัดพร้าว ผู้บ่าวแซวเขาว่าซั้นว่าเขาฟ้อนงาม โจรู้บ่ว่าการเฮ็ดความดี มันก็คือจั่งลมพัดพร้าวนี่ล่ะ ถึงสิบ่มีไผแนมเห็น แต่เราสัมผัสได้ก็พอ
การทำความดีอะมันต้องทำให้คนอื่นเห็นนะ นายมาแอบทำอยู่แบบเนี้ยมันไม่มีประโยชน์หรอก
เป็นจั่งใดมื้อนี้ เมื่อยบ่ คันซั้นพาเขาไปเยี่ยมแม่ใหญ่แดงจักคราวแหน่เด้อ แม่ใหญ่ มื้อนี้หนูได้แนวกินมาต้อน เป็นจั่งใด เซาปวดขาแล้วบ่
คือเก่านั่นล่ะ จักสิอยู่ออกฮอดออกพรรษาบ่บุ ก็เมื่อยก็ปวด มื้อก็ปวดก็ปวด มื้อมันปวดก็ปวดมื้อบ่ปวดก็บ่ปวดเดะล่ะ
ลูกหลานเลา ไปไสเบิดฮึ
ได้ยินว่าเขาพากันลงกรุงเทพเบิด เงินทองก็บ่เคยส่งมา ผู้เฒ่าบ้านเรา คันแม่นตายก็คือสิบ่มีไผเห็น
เขาว่าจะเอาเงินที่เราไปเปิดหมวกเอาไปให้ยาย
ดีเลย มา เดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ จะได้เอาไปลงโซเชียล
การทำความดีอ่ะ มันต้องทำให้คนอื่นเห็นนะ นายมาแอบทำอยู่แบบเนี้ย มันไม่มีประโยชน์หรอก
มีคนเคยบอกว่าการเฮ็ดความดีก็คือจั่งลมพัดพร้าวนี่ล่ะ ถึงสิบ่มีไผแนมเห็น แต่เราสัมผัสได้ก็พอ
การทำความดีที่ไม่ต้องมีใครมองเห็น แต่เราก็มีความสุขได้ เหมือนกับสายลมเย็น แบบลมพัดพร้าวนี่แหละครับ